สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของฟุตบอลไทย ก่อนอื่นนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไป ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ สองกองหลังใหม่นะครับใครจะชนะใจนิชิโนะในการลุยบอลโลกที่ ยู เอ อี สองกองหลังใหม่นะครับว่าใครจะสามารถเอาชนะใจของนิชิโนะได้นะครับในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียในกลุ่ม J กำลังจะเปิดฉากระหว่างวันที่ สามถึงสิบห้า มิถุนายนนี้ สังเวียนแข้งถูกเลือกให้ตัดสินกันที่ ยู เอ อี โดยอากิระนิชิโนะกุนซือระดับปรมาจารย์จากญี่ปุ่นนะครับได้มีการประกาศ สิบเจ็ด รายชื่อของทีมชาติไทยในการลุยศึกฟุตบอลโลกที่ ยู เอ อี จากรายชื่อที่ประกาศนะครับทำให้อากิระนิชิโนะเนี่ยต้องคิดหนักไม่น้อยสำหรับปราการหลังตัวกลางคู่ใหม่ที่จะเลือกยืนคู่กันซึ่งจะเกิดประสิทธิภาพให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ซึ่งรายชื่อในครั้งนี้นะครับมีกองหลังตัวกลางติดมาทั้งหมดอยู่ห้าคนซึ่งประกอบไปด้วย พรรษาเหมิบูล จากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ธนบูรณ์เกษารัตน์จากการท่าเรือ เอฟ ซี มานูเอลทอมเบียจากทรูแบงคอกยูไนเต็ด พร้อมกับสองปราการหลังใหม่อย่างสุพรรณทองส่งนะครับจากสุพรรณบุรี เอฟ ซี แล้วก็ปวีตันทเตมีนะครับจากราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี แล้วคู่กองหลังคู่ใจนิชิโนะนะครับในการลุยศึกฟุตบอลโลกสามนัดที่เหลือที่ประเทศ ยู เอ อี จะเป็นใครกันแน่สองคนที่จะสามารถเอาชนะกุนซือของญี่ปุ่นเราได้จะเป็นใคร สำหรับทีมชาติไทยนะครับก็จะมีโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับอีกสามนัดที่ ยู เอ อี ซึ่งจะพบกับอินโดนีเซียในวันที่สามมิถุนายนนะครับพบกับ ยู เอ อี ในวันที่เจ็ดมิถุนายนแล้วก็พบกับมาเลเซียวันที่สิบห้ามิถุนายนนี้ สำหรับข่าวต่อไปครับ สิงห์เจ้าท่าประกาศสวมชุดแข่งแบรนด์อาริลุย เอ ซี แอล สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ การท่าเรือ เอฟ ซี นะครับผนึกกำลังกับอาริเป็นผู้สนับสนุนชุดแข่งขันสำหรับฟุตบอล เอ ซี แอล สองพันยี่สิบเอ็ด รอบแบ่งกลุ่มที่จะเริ่มฟาดแข้งในปลายเดือนมิถุนายนนี้และก็เตรียมเปิดตัววันที่สามสิบเมษายนที่ถึงนี้ตามที่สโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี นะครับทีมดังแห่งย่านคลองเตยได้ความสิทธิ์เข้าร่วมในการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบเอ็ด รอบแบ่งกลุ่มซึ่งมีการฟาดแข้งในช่วงระหว่างปลายเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งอีกทั้งนะครับได้รับคัดเลือกจากเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันในกลุ่ม J อีกด้วยซึ่งล่าสุดวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้นะครับสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ เอฟ ซี ได้ประกาศจับมือกับอาริแบรนด์กีฬาชั้นนำสัญชาติไทยนะครับ นำมาเป็นผู้สนับสนุนชุดแข่งขันอย่างเป็นทางการเพื่อลุยศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบเอ็ด รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม G นะครับซึ่งสิงห์เจ้าท่าเนี่ยรับบทเป็นเจ้าภาพเริ่มฟาดแข้งวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้พร้อมกับยังเตรียมการแถลงข่าวเพื่อเปิดตัวชุดแข่งขันสิงห์เจ้าท่าสลับสู้ศึก เอ ซี แอล แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบเอ็ด รอบแบ่งกลุ่มนะครับที่จะมีขึ้นในวันที่ สามสิบ เมษายนนะครับทางเพจหลักของสโมสรและก็เพจทางของอาริ สำหรับข่าวต่อไปครับราชประชาคว้าสราวินดาวรุ่งจากบีจีร่วมทัพน้องใหม่ไทยลีกสองตราชดานะครับมีการจัดการคว้าวิงแบ็กดาวรุ่งจากเดอะแรบบิทเติมความแข็งแกร่ง สโมสรราชประชา เอฟ ซี ประกาศคว้าสราวินแสงรานะครับวิงแบ็กฝั่งขวาวัย ยี่สิบสาม ปีจาก บี จี ปทุมยูไนเต็ด ทีมแชมป์ไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด มาเข้าร่วมทีมอย่างเป็นทางการโดยเป็นนักเตะรายที่หกนะครับ ของสโมสรนะครับที่เข้ามาร่วมทัพในฤดูกาลนี้ โดยสราวินแสงราเนี่ยได้กล่าวจากการย้ายทีมมาร่วมทัพตราชดาว่ารู้สึกดีใจครับที่ได้ย้ายมาร่วมทีมราชประชาเพราะเป็นทีมเก่าแก่ของเมืองไทยผมมีความกระหายในการลงเล่นและอยากจะช่วยทีมให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพื่อพาทีมประสบความสำเร็จให้ได้ครับผมหวังว่าฤดูกาลนี้จะเป็นปีที่ดีและที่ผ่านมาเนี่ยผมได้มีโอกาสในการฝึกซ้อมและก็ลงสนามกับทีมใหญ่อย่าง บี จี ปทุมยูไนเต็ดทำให้ผมได้รับประสบการณ์อย่างมากมายผมหวังว่าจะนำสิ่งเหล่านี้นะครับมาช่วยทีมราชประชาให้ได้มากที่สุดแล้วก็พาทีมไปสู่เป้าหมายคือการเลื่อนชั้นไปสู่ไทยลีกหนึ่งให้ได้ครับ สำหรับสราวินนะครับวิงแบ็กฝั่งขวาวัย ยี่สิบสาม ปีรายนี้เป็นชาวจังหวัดขอนแก่นไต่เต้ามาจากทีมเยาวชนของขอนแก่น เอฟ ซี ก่อนก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ในปี สองพันสิบหก หลังจากนั้นนะครับก็สามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจนถูก บี จี ปทุมยูไนเต็ดคว้าตัวมาร่วมทีมในช่วงตลาดนักเตะรอบพิเศษของฤดูกาล สองพันยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะครับ สำหรับข่าวต่อไปนะครับ สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดได้มีการกำหนดวันดวลแข่งในศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับรอบเพลย์ออฟที่จะดวลกับแดกู เอฟ ซี ทีมดังในศึกเคลีกแล้ว แต่ยังไม่รู้สถานที่นะครับ ว่าจะต้องเตะที่ไหนกันรอ เอ เอฟ ซี ประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งตามที่สมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียนะครับหรือว่า เอ เอฟ ซี มีการกำหนดการแข่งขันรวมถึงการจับฉลากแบ่งสายการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบเอ็ด รวมถึงวิธีการเล่นการแข่งขันโดยในฤดูกาลนี้นะครับจะมีการแข่งขันในประเทศเป็นกลางพร้อมประกาศเจ้าภาพจากการแข่งขันเป็นที่เรียบร้อยแล้วในบางกลุ่มโดยสามทีมตัวแทนของประเทศไทยนะครับลงสนามในรอบแบ่งกลุ่มได้สิทธิ์เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันในรอบแบ่งกลุ่มทั้งหมดคือ บี จี ปทุมยูไนเต็ด การท่าเรือและก็ราชบุรี เอฟ ซี ส่วนทางด้านของ สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนะครับ ทีมอันดับที่สี่เลกแรกฤดูกาล สองพันยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด เนี่ยได้สิทธิ์ในการลงเล่นรอบเพลย์ออฟซึ่งฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบเอ็ด โดยต้องพบกับแดกู เอฟ ซี ทีมตัวแทนจากเคลีกเกาหลีใต้ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับยังไม่มีการประกาศว่าจะต้องแข่งขันกันวันไหนและจะต้องเตะกันที่ไหนบ้าง ล่าสุดนะครับ เอ เอฟ ซี ได้มีการกำหนดวันเตะรอบเพลย์ออฟออกมาแล้วนะครับโดยจะมีการแข่งขันในวันที่ ยี่สิบเอ็ด หรือ ยี่สิบสาม มิถุนายน ที่จะถึงนี้นะครับแต่ทว่ายังไม่มีการยืนยันว่าจะทำการแข่งขันที่ประเทศไหนโดยผู้ชนะระหว่างแดกู เอฟ ซี กับเชียงรายยูไนเต็ดจะผ่านเข้าสู่รอบแบ่งกลุ่มเข้าในกลุ่ม I ร่วมกับคาวาซากิฟอนตาเร่จากญี่ปุ่นนะครับปักกิ่งกัวอันจากจีนแล้วก็ยูไนเต็ดซิตี้จากฟิลิปปินส์สำหรับการแข่งขัน เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกนะครับทางสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือว่า เอ เอฟ ซี ได้มีการเพิ่มทีมจาก สามสิบสอง เป็น สี่สิบ ทีม แบ่งการแข่งขันออกเป็นสองโซนเดิมนะครับก็คือโซนตะวันตกเนี่ยห้ากลุ่ม ยี่สิบ ทีมแล้วก็ตะวันออกอีกห้ากลุ่ม ยี่สิบ ทีมนะครับส่วนการคัดเลือกที่ผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมนั้นส่วนแชมป์กลุ่มเนี่ยจะผ่านเข้ารอบอัตโนมัติรวมสองโซนนะครับคือโซนละสิบทีมรวมแล้ว ส่วนอีกหกทีมนะครับจะวัดการเข้ารอบเอาอันดับที่สองที่ดีที่สุดในการเข้ารอบต่อไปโดยโซนตะวันตกเนี่ยห้ากลุ่มสามทีมโซนตะวันออกห้ากลุ่มสามทีมนะครับ สำหรับข่าวต่อไปครับอดีตแข้งทีมชาติไทยนะครับประทุมชูทองเนี่ยคืนสนามอีกครั้งหนึ่งโดยเข้าสังกัดสโมสรภูเก็ตอันดามาน เอฟ ซี เพื่อทำศึกไทยแลนด์อเมเจอร์ลีกโซนภาคใต้นะครับเพื่อหวังพาทีมเลื่อนชั้นสู่ไทยลีกสาม แข้งดังแดนใต้ประทุมชูทองอดีตนักเตะทีมชาติไทยหลังจากแขวนสตาร์ทกับศุลกากรยูไนเต็ดเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีที่ผ่านมาด้วยวัยสามสิบหกปีก่อนผันตัวเองไปขายน้ำประทุมบริการน้ำ แล้วก็เปิดร้านชาบูนะครับบนเกาะภูเก็ตโดยไม่มีท่าทีว่าจะกลับมาคืนสนามอีกครั้งหนึ่ง แม้ในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับหลายทีมในระดับไทยลีกสามโดยเฉพาะในโซนภาคใต้เนี่ยเข้าชวนรังแต่นักเตะปฏิเสธเรื่อยมาซึ่งล่าสุดนะครับมีการประกาศรายชื่อนักเตะการแข่งขันไทยลีกอเมเจอร์ลีกปรากฏว่ามีชื่อของปทุมชูทองเป็นนักเตะใน สังกัดสโมสรภูเก็ต อันดามัน เอฟ ซี ที่จะทำศึกในโซนภาคใต้นะครับเพื่อคัดทีมเข้าสู่ไทยลีกสามโดยปทุมชูทองอดีตนักเตะทีมชาติไทยเนี่ยเคยค้าแข้งและก็ประสบความสำเร็จมาหลายทีมโดยเฉพาะกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก่อนมาอยู่กับศุลกากรเป็นทีมสุดท้ายก่อนแขวนสตาร์ทนะครับ นี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารของฟุตบอลไทยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ